สวัสดีครับผมประธานชุมชนหัวแหลมทิ้งสบู่ม่วงประธานชุมชนหัวแหลมวันนี้ได้มีเทศบาลได้มีการออกหน่วยเคลื่อนที่ หลายๆอย่างมาบริการประชาชนชาวชุมชนหัวแหลมก็ประชาชนชาวหัวแหลมก็ยินดีภาคภูมิใจที่ทางรัฐได้มีนโยบายมาเยี่ยมเยือนชาวบ้านได้ที่ เอาหลายๆหน่วยงานลงมาพัฒนา ที่ ยังขาดอยู่ที่ในชุมชนยังขาดอยู่ก็มาช่วยกันพัฒนา ก็วันนี้ชาวบ้านจะน้อยไปนิดนึงเพราะติดภารกิจงานเยอะครับวันนี้ จะเป็นงานบวชงานศพงานตายงานแต่งเลยวันนี้คนน้อยไปหน่อยประธานก็ไม่ค่อยบายใจแต่ก็ยังดีใจว่าวันนี้เจ้าหน้าที่มากันพร้อมเพรียงมากันหลายหน่วยงานมา ต้องการจะให้ประชาชนได้มีความรู้ ความเข้าใจในการปฏิบัติตัวให้อยู่ไงกับสังคมเพราะต่อไป จะเป็นอาเซียนแล้วเราต้องปรับปรุงให้ทันกับเหตุการณ์ ก็ ในฐานะเป็นประชาชนก็ดีใจมากครับก็ต้องขอขอบพระคุณเจ้าหน้าที่ทุกๆฝ่ายที่ให้การบริการอย่างดีต้องขอขอบพระคุณครับ